พี่น้องสงคราม จอกศักดิ์สิทธิ์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เทศกาล Godfather Cup จะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ โอเค พี่น้องต่อไปจะขอแนะนำเกี่ยวกับ Godfather Cup ให้ฟังครับ Godfather Cup คือ Godfather ได้ร่วมมือกับผู้ผลิตรายหนึ่ง เพื่อมอบสิทธิประโยชน์ให้กับพี่น้อง เราให้เท่านั้นไม่ขาย เราจะแจกจอกศักดิ์สิทธิ์จำนวนมหาศาล และ การเข้าร่วมนั้นง่ายมาก เพียงแค่คุณติดตาม Golden Fish Jianghu บนทั้ง 3 เครือข่าย จากนั้นในแผนที่ใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ หรือโหมดทำลายล้าง สังหารบอสตัวใดตัวหนึ่ง คุณก็จะเข้าร่วมสำเร็จ จากนั้นคุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับจอกศักดิ์สิทธิ์ มีโอกาสและโอกาสค่อนข้างสูง เพราะเขาเตรียมของไว้เยอะมาก และยังมีรางวัลสำหรับผู้โชคดีอีกด้วย ถ้าคุณเข้าร่วม และโชคดีพอ เขาจะมอบชุดตุ๊กตาคอลเลกชันมูลค่ากว่าพันให้คุณ เป็นแบบที่ขยับได้ แบบที่ขยับได้ทั้งตัว และเป็นตุ๊กตาที่ประณีต นอกจากนี้ยังจะได้รับชุดผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาทั้งหมดด้วย เพราะผมร่วมงานกันเป็นครั้งแรก ดังนั้นหลายอย่าง ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช้ทำอะไร แต่ผมเชื่อว่าแฟนๆของผมจะเข้าใจเอง เพราะทุกคนเป็นคนที่มีปัญญากันทั้งนั้น แล้วก็ ผมจะอธิบายง่ายๆให้ฟังครับ การสังหารบอสคือหัวใจหลักของเกม ของสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์นี้ ของ Godfather Cup นี้ ส่วนขั้นตอนรายละเอียดมีดังนี้ ก่อนอื่น คุณต้องติดตามและต้องมีเพลงประกอบ ประการที่ 2 เมื่อคุณโพสต์วิดีโอ คุณต้องใส่แท็ก คือแท็ก Godfather Cup ครับ จะใส่แท็กอะไรบ้าง ทุกท่านสามารถดูได้ที่ปักหมุดในคอมเมนต์ครับ ในส่วนนี้ ผู้ผลิตจะกำหนดหัวข้อให้เรา และเมื่อคุณเข้าร่วม คุณจะถูกดึงเข้ากลุ่ม แล้วเราจะทำการจับฉลากอย่างเปิดเผย เราเตรียมรางวัลไว้มากมายและหลากหลาย เขาเตรียมจอกศักดิ์สิทธิ์ไว้เยอะมาก เท่าที่ผมรู้มีอย่างน้อย1,000 ใบ ส่วนกล่องของขวัญตุ๊กตามูลค่าพัน ตอนนี้เราจะแจกอย่างน้อย 50 ชุด หากในภายหลังมีผู้ผลิตรายอื่น หรือบริษัทอื่นทราบกิจกรรมนี้ และเข้าร่วม เราก็จะมอบให้มากขึ้นนะครับ เราจะมอบของรางวัลให้มากขึ้น รับรองว่าทุกคนที่เข้าร่วม จะมีโอกาสสูงที่จะได้รับรางวัล เพราะกิจกรรมนี้ ผมร่วมมือกับผู้ผลิตไม่ได้ทำในลักษณะ ที่รับเงินค่าโปรโมท เพราะผมไม่รับค่าโปรโมท ผมโปรโมทสิ่งนี้เพื่อให้แฟนๆของผมได้รับประโยชน์สูงสุด และพวกเขาก็ได้มอบผลิตภัณฑ์มากมาย ดังนั้นในอนาคตอาจมีผู้ผลิตรายอื่นเข้าร่วมด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้ แฟนๆของผมก็จะได้รับความสุข และเราก็สามารถขยายกิจกรรมนี้ได้ นี่คือแนวคิดเบื้องต้นของเรา เพราะสิ่งนี้เราให้เท่านั้นไม่ขาย เพียงแค่คุณเข้าร่วมกิจกรรมนี้ คุณก็จะได้รับ มีโอกาสสูงที่จะได้รับจอกศักดิ์สิทธิ์ และจอกศักดิ์สิทธิ์นี้ ก่อนอื่น ผมขอบอกก่อนว่าผมยังไม่ได้ใช้ และจากที่เขาบอกว่าเป็นราคาปกติที่ขายทั่วไป ก็ประมาณ100กว่าบาท ถือว่าเป็นจอกที่ดีแล้ว เข้าใจไหมครับ ถือว่าเป็นจอกที่ดีแล้ว ดังนั้นผมหวังว่าทุกคนจะเข้าร่วมอย่างกระตือรือร้นนะครับ และถ้าเป็นไปได้ช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าหลังจากที่คุณลงวิดีโอนี้ คุณสามารถใส่ลิงก์วิดีโอของผมไว้ใต้คลิปได้ ได้เลยครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะเริ่มอย่างเป็นทางการแฟนๆ ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ หวังว่าคุณจะสามารถนำ อันนี้ไม่ได้ อันนี้พูดลำบากใจ คือหวังว่าคุณจะสามารถนำตุ๊กตาคอลเลกชันทั้งหมดกลับบ้านได้นะครับ โอเค แล้วพวกสองคนตรงนั้นกดไปหรือยัง เกี่ยวกับขั้นตอนโดยละเอียด ทุกท่านสามารถดูได้ที่คอมเมนต์ของเราครับ ผมจะให้ผู้ผลิตมาโพสต์คอมเมนต์เองครับ